นายหน้าเนี่ยเราไม่เคยมีความรู้เลยก็เราเริ่มจากศูนย์เลย ปัจจุบันนะครับการมีรายได้หลักทางเดียวมันไม่พอต่อการดำรงชีพ ก็เลยต้องหารายได้เสริมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ ชื่อนฤนาถพึ่งแผ่ครับ ชื่อเล่นชื่อต่อครับ ปัจจุบันเป็นเอเจนต์รับซื้อฝากขายบ้านบริษัท Bangkok Asset ครับ ตอนนี้เป็นพนักงานโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งครับก็เป็นเหมือนพวกธุรการทำสถิติอะไรประมาณนี้ครับ เวลาทำงานของผมก็ 7:30 นเลิกบ่าย 3:30 นก็ช่วงเวลาจากบ่าย 3:30 นนะครับ เวลามันยังเหลือค่อนข้างเยอะกว่าที่จะมีการพักผ่อน ครับ ก็เวลาช่วงนั้นนะครับที่ผมสามารถทำงานอาชีพเสริมได้ ก็ปัจจุบันนะครับการมีรายได้หลักเนี่ยรายได้ทางเดียวมันไม่พอต่อการดำรงชีพ เราเริ่มจากศูนย์เลยนายหน้าเนี่ยเราไม่เคยมีความรู้เลยก็มีการปรับตัวค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า เราไม่มีความรู้ในเรื่องอาชีพนายหน้าเลยนะครับก็เลยต้องหาความรู้เพิ่มเติมค่อนข้างเยอะ แต่ก็ยังมีทีมงานคอยสนับสนุนและให้ความรู้เพิ่มเติมอยู่ครับอย่างมีการช่วยเหลือก็จัดการอบรมให้เราได้รับความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ เรามีปัญหาสอบถามได้ตลอดเวลาครับ ก็เคยเห็นในเว็บไซต์ครับ Facebook เนี่ยครับก็แล้วก็อีกอย่าง น้องชายแนะนำมาด้วยในแบรนด์ของ Bangkok Asset เนี่ยผมว่าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ระบบการทำงานที่ดี นะครับแล้วก็มีความน่าเชื่อถือผู้คนเนี่ยค่อนข้างรู้จักมากถ้าเราเอ่ยชื่อเขาออกไปซึ่งสามารถดึงดูดผู้ที่อยากจะมาซื้อฝากขายบ้านกับเราค่อนข้างได้เยอะครับและค่อนข้างง่าย
ชีวิตความเป็นอยู่ระหว่างตอนที่ทำงานเดียวกับตอนที่ทำสองงานตอนเนี้ยฮะที่เป็นนายหน้าด้วย ต่างกันยังไง
ต่างกันเยอะนะครับเพราะว่าการที่มาเป็นนายหน้าด้วยมันทำให้รายได้เราเพิ่มขึ้นโดยที่เราแบบมากกว่าที่เราคิดเอาไว้ ผมว่าอาชีพนายหน้าเนี่ยมันก็สามารถหาเงินได้ครับแล้วก็เราสามารถพบเจอผู้คนที่หลากหลายอาชีพแล้วก็เหมือนได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองด้วยที่จะได้เจอโอกาสใหม่ๆก็เลยต้องหารายได้เสริมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ